สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายกุ้งมาแล้วค่ะ แล้วก็สวัสดีทักทายไปยัง เอฟ ซี ซ้อแอนอรดีแล้วก็บอสบอยศิริชัยทุกทุกท่านค่ะ ตบมือรัวๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสแสดงความยินดีกับบอสกับซ้อนะคะ กับรางวัลอันทรงเกียรติค่ะพี่น้อง ปีนี้เป็นปีทองของบอสบอยแล้วก็ซ้อแอนอีหลีค่ะ จูงมือกันรัวๆเลยค่ะ รับรางวัลแบบฉ่ำๆกันเลยค่ะปีนี้นะคะ โดยซ้อแอนนะคะ อ่า โพสต์ลงเฟซบุ๊กค่ะ มีเนื้อความว่ากราบขอบพระคุณรางวัลอันทรงเกียรติจากสมาคมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ โครงการเทิดพระเกียรติ หกสิบแปด พรรษา องค์วิศิษฏ์ศิลป์ศิลปิน มอบรางวัลสุบรรณารีนาถให้แก่คุณนิชนันท์ปุริสาย วงเล็บแอนอรดีสาขานักร้องดีเด่นแห่งปี และคุณผู้การปุริสาย วงเล็บบอยศิริชัย หัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยสาขา ผู้อนุรักษ์วัฒนธรรม หมอลำดีเด่น เข้ารับรางวัลในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบขอบพระคุณสมาคมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงนะคะ สมาคมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมค่ะพี่น้องคะ อุ้ยแสดงความยินดีกับบอสกับซอค่ะ ปีนี้ปีทองอีหลีค่ะ รับรางวัลกันรั่วๆช่ำๆไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้เจ๊กุ้งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ